เป็นคนจะมั่มอย่างฉันจึงทรมานหนักหนาจะกินอะไรก็ต้องยั้งนี่แค่นั่งมองประจำไปลองกางเกงก็ยังฟิตเสื้อผ้าเซ็กซี่ไม่ต้องคิดและใครจะมาปิ๊งฮะเศร้าจัง อยากใส่ชุด two piece เดิน
วันนี้คนมาร่วมงานเยอะเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็เปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า aviance จะเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของท่านเสมอนะคะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะที่มีคนมาร่วมงานมากมายนะคะ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ aviance Slym ของเรานะคะ ภายใต้ธีมที่มีชื่อว่า Love Your Body Block Burn Slim นะคะทำไมต้อง Love Your Body นะคะ เพราะว่าเราสนับสนุนให้ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยให้รักตัวเองนะคะ แล้วก็ รักในรูปร่างตัวเองด้วยนะคะ
จากประสบการณ์ของเจอรี่หลังจากได้รับประทานและได้แนะนำกับกลุ่มญาติพี่น้องนะครับ ผลของผลิตภัณฑ์นี้เห็นได้อย่างชัดนะครับ 1 เดือน 2 เดือนนะครับ ชัดมาก
วันนี้นะฮะเราได้รับเกียรตินะฮะจากผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ Phase 2 นะครับจากบริษัทฟาร์มาเคมนะครับซึ่งท่านผู้นี้ก็จะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับ Phase 2 นะฮะหรือว่าเจ้าถั่วขาวนั่นเองนะครับ ขอต้อนรับมิสเตอร์วิลลี่ทันครับ
เป็นคนจะมั่มอย่างฉันจึงทรมานหนักหนาจะกินอะไรก็ต้องยั้งนี่แค่นั่งมองประจำไปลองกางเกงก็ยัง
Phase 2 Carb Controller basically is a standardized, purified white kidney bean extract
อ่าฮะ
manufactured in US New Jersey.
อ่าฮะ
Since its launch in year 2000
อ่าฮะ
to now, Phase 2 has been growing from strength to strength. Throughout these years, we have received prestigious awards to recognized by US FDA as a functional, has a functional product, as also have a structural claims to it.
ทุกมื้ออาหารช่วยสกัดกั้นทั้งแป้งและไขมัน และทาน fat burn หลังอาหารประจำ burn ไขมันได้จริง
The reason because Phase 2 white kidney beans is a product that is clinically studied, supported by safety, efficacy, and even published studies in reputable journals.
อย่างเนี้ยต้องดูแลอย่างจริงจังกันสักครั้ง รูปร่างสวยงามด้วยอาวี
Oh, it is really interesting. In fact, to be able to put Phase 2 into a chewable tablets, okay, is a very innovative concept. The reason why I mention it is because consumer can enjoy the food, okay, the tablets, it's not just capsules, so people can enjoy it rather than swallow it.
<laughs> Yeah. อ่าฮะ
Yet at the same time, it has the benefits of reducing the carbohydrate calories absorption.
อ่าฮะ
จำไปลองกางเกงก็ยังฟิตเสื้อผ้าเซ็กซี่ไม่ต้อง คิดและใครและใครจะมาปิ๊งฮะเศร้าจัง อยากใส่
เขาบอกว่าเขาเพิ่งจะทำงานวิจัยเพิ่มเติมมาที่ประเทศจีนเอาอาสาสมัครมา100
ครับ
กว่าคน
ครับ
นะครับแล้วทำการทดลองให้กินเฉพาะเฟส 2 อย่างเดียวนะครับสารสกัดถั่วขาวอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
เป็นเวลาติดต่อกัน 8 สัปดาห์
8 สัปดาห์ครับ
นะครับน้ำหนักเฉลี่ยเนี่ย รอบเอวเฉลี่ย
รอบเอวเฉลี่ยที่ลดลง
ลดลงประมาณ5 เซนติเมตรแล้วก็ในกลุ่มคนกลุ่ม100 กว่าคนเนี่ยบางคนน้ำหนักไม่ลงนะ
ครับ
น้ำหนักไม่ลงแต่รอบเอวลง
ลง
นะซึ่งเกิดจากการที่ ได้รับแป้งในสัดส่วนที่มันแค่พอเหมาะ
ครับ
ร่างกายก็เลยจะใช้ไขมันที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอาไปใช้เป็นพลังงาน
ไม่เพียงแต่เฟส 2 ในคาร์โบบล็อกเท่านั้น แต่อาวียองสลิมยังทำงานร่วมกันเป็นระบบ โดยทำงานร่วมกับ Fat Block และ Fat Burn เพื่อให้การดูแลรูปร่างไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
เสื้อผ้าเซ็กซี่ไม่ต้องคิดและใครและใคร